มานำหาบ่วง บ่วง คืนนี่ ใส่ไว้เฮียสองหลัง ใส่ไว้นี่หลังหนึ่ง นี่ ห้อยมันกัดหนึ่งเดอยู่ ครับหลังหนึ่ง มันใส่ไว้นี่ ใส่ไว้นี่หลังหนึ่งครับ ใส่ไว้นี่หลังหนึ่ง นี่ครับใส่ไว้นี่หลังหนึ่ง แต่ว่าบ่เห็น บ่วงก็บ่เห็น แต่ว่าเห็นหนูอยู่ตัวหนึ่งเมื่อคืนแต่ว่า ลักไม่บ่เห็นครับลัก บ่วงกระเทยบ่เห็น ก็เลยมานำหามัน เสามา ส่งนักเรียนมาแล้วออกมาหา อ้าวนี่ครับ เห็นบ่ครับ ลักบ่วงนี่ก็เห็นแล้ว มันกัด ตัวนี้ได้อยู่นี่ลักนี่เพราะว่ามันกัดยางแล้วมันตายอยู่ให้หน้าครับ ตัวนี้มันนอนอยู่นี่ครับซักก็ตายอ่อนๆอยู่ นี่ครับซักก็ตาย อ่อนๆอยู่ เก็บครับ ตัวงามอยู่ครับ